เป็นประเด็นร้อนแรงด้านเศรษฐกิจมากว่า หนึ่ง สัปดาห์ค่ะ กรณีรัฐบาลและหลายภาคส่วน เรียกร้องให้ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาติ ประกาศลดดอกเบี้ยนโยบายลงจากปัจจุบันอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ไม่มีเสียงตอบรับชัดเจนจากแบงก์ชาติ การลดดอกเบี้ยมีประโยชน์อย่างไร และทำไมแบงก์ชาติถึงไม่ยอมแสดงท่าที ข่าวสด Recap เศรษฐกิจจะเล่าให้ฟังค่ะ ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อเนื่องถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเทศไทยขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่อง เพื่อสู้กับเงินเฟ้อที่พุ่งสูง เช่นเดียวกับหลายประเทศทั่วโลกค่ะ โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาที่ขึ้นดอกเบี้ยสูงสุดในรอบหลายสิบปี ไทยเองก็ขึ้นดอกเบี้ยนโยบายถึง แปด ครั้งในรอบ หนึ่ง ปี จากระดับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเป็น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.ครั้งสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานการณ์เงินเฟ้อเริ่มคงที่ จึงตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และบรรดานักวิเคราะห์มองว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น่าจะคงอัตรานี้เอาไว้ต่อเนื่อง เพราะมองว่าเศรษฐกิจจะเริ่มฟื้นตัวอย่างช้าๆ และเงินเฟ้อเริ่มติดลบลงบ้าง อย่างไรก็ตามย่างเข้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานการณ์เศรษฐกิจไทยไม่ได้ปรับขึ้นอย่างที่คาดการณ์ บวกกับปัญหาหนี้ครัวเรือนและหนี้ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือว่า เอ็น พี แอล เริ่มปะทุมากขึ้น ซ้ำเติมเข้าไปอีกกับการประกาศผลกำไรของธนาคารพาณิชย์ในไทยที่ฟันรายได้หลายแสนล้านบาท จึงทำให้เริ่มมีเสียงเรียกร้องให้แบงก์ชาติปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง ซึ่งการลดลงของดอกเบี้ยนโยบายนะคะ ข้อดีก็คงไม่พ้นการจับจ่ายจะมากขึ้นค่ะ โดยคนที่มีเงินฝากและเห็นว่าดอกเบี้ยไม่สูงนัก ก็จะมองหาลู่ทางที่ได้ผลตอบแทนมากกว่า หรือว่านำเงินมาจับจ่ายซื้อของที่ต้องการ ขณะเดียวกันนักธุรกิจหรือว่ากลุ่มที่เป็นหนี้จะมีภาระการผ่อนชำระน้อยลง โดยเฉพาะลูกหนี้บ้าน บัตรเครดิต หรือว่ากลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่สายป่านไม่ยาวนักค่ะ เรื่องนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีออกมาเรียกร้องหลายครั้งให้แบงก์ชาติและกนง.ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงอย่างน้อย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อช่วยลดภาระหนี้และกระตุ้นการจับจ่ายของประชาชน ขณะเดียวกันภาคเอกชนหลายสถาบันที่ออกมาแถลงถึงภาพรวมเศรษฐกิจในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่ได้ดีอย่างที่คิด ไม่ว่าจะเป็นการส่งออกหรือว่าการท่องเที่ยวค่ะ โดยเฉพาะตัวเลขไตรมาสสี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เติบโตต่ำเพียง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ทำให้การขยายตัวทางเศรษฐกิจของไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ที่เพียง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนับว่าต่ำมาก ผิดจากที่แบงก์ชาติและสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสภาพัฒน์ประเมินว่าจะโตได้ที่ สองจุดสี่ ถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เสียงเรียกร้องให้ลดอัตราดอกเบี้ยยิ่งมีมากขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตามการประชุมกนง.นัดแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา กนง.มีมติ ห้าต่อสอง เสียง คงดอกเบี้ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิม หมายถึงว่าไทยยังคงอัตราดอกเบี้ยนี้ต่ออีกอย่างน้อย สอง เดือน ก่อนการประชุมกนง.ครั้งต่อไปวันที่ สิบ เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรณีไม่มีการประชุมนัดพิเศษเพื่อลดดอกเบี้ย ซึ่งกนง.ก็ให้เหตุผลกว้างๆว่าที่เศรษฐกิจไทยขยายตัวชะลอลงนั้นส่วนใหญ่เกิดจากปัจจัยต่างประเทศ แต่ภายในประเทศยังบริโภคได้ดี อัตราดอกเบี้ยปัจจุบันอยู่ในระดับที่สอดคล้องกับการรักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจและการเงินแล้ว แม้เงินเฟ้อยังอยู่ในระดับต่ำ แต่มีแนวโน้มจะค่อยๆปรับขึ้น กนง.เสียงส่วนใหญ่จึงให้คงอัตราดอกเบี้ยเดิมไว้ อัตราดอกเบี้ยจึงกลายเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่อยู่เหนือการควบคุมของรัฐบาลชุดปัจจุบัน และยังส่งผลไม่น้อยต่อแผนกระตุ้นเศรษฐกิจในปีนี้ค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ